ห้า สามัญญวรรค หมวดว่าด้วยธรรมที่เหมือนกัน เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบหก โพชาอุบาสิกา สิริมาอุบาสิกา ปทุมาอุบาสิกา สุธรรมาอุบาสิกา มนุชาอุบาสิกา อุตราอุบาสิกา มุตตาอุบาสิกา เขมาอุบาสิกา รุจีอุบาสิกา จุนทีราชกุมารี พิมพีอุบาสิกา สุมนาราชกุมารี มัลลิกาเทวี ติสสาอุบาสิกา ติสมาตาอุบาสิกา โสนาอุบาสิกา โสนมาตาอุบาสิกา กานาอุบาสิกา กานมาตาอุบาสิกา อุตรานันทมาตาอุบาสิกา วิสาขามิคาลมาตาอุบาสิกา ขุชุตราอุบาสิกา สามาวดีอุบาสิกา สุปวาสาโกริยธิดา สุปปิยาอุบาสิกา นกุลมาตาคหปตนี สามัญญวรรคที่ห้าจบ ทุติยปัณณาสจบ